แล้วไอ้นี่เวลาทำทำใบอ่ะ ใส่ ทางน้ำอ่ะใส่ปุ๋ยสูตรอะไรไปครับ
ทางใบผมตอนนี้ผมเน้นอินทรีย์ก่อน
ครับ
ผมเน้นแต่อินทรีย์เลย
อ่า
แล้วผมใส่รอมาตั้งแต่ตอนแล้งอยู่แล้ว ผมใส่มาขี้ไก่ไป รอบหนึ่งแล้วก็เพาะเชื้อตามรอบหนึ่ง
ที่ไก่ที่ใส่ไปอ่ะบางคนเขาบอกว่ากลัวว่ามันจะมีเชื้อไฟท็อปไปสร้างทำให้เชื้อรา
ไม่ผมผมใส่แล้วผมเพาะเชื้อตาม ผมก็ไตรโคโรมา
ครับ
บาซิลัสอะไรเงี้ยครับผมก็จะใส่ตาม
ครับ
ทุกครั้ง แล้วพอเสร็จปุ๊บ
เดี๋ยวนะ
ใบมันก็จะเริ่มขยับ
ครับ
พอใบมันขยับมาเสร็จก็ใส่ตามอีกชุดหนึ่งแล้วก็แต่ง
อ่า
เพื่อมาได้ใบนี้แล้วเราก็จะใช้อินทรีย์อย่างเดียว
ครับ คราวนี้ไอ้ตัวขี้ไก่ที่ใช้มันต้องผ่านกระบวนการหมักการอะไรมาก่อนปะ
อันไหนที่มันถูกครับที่มันแกบน้อยอ่ะ
<laughs> เอางั้นเลย
ใช่เพราะว่า
เลย
ถ้าเกิดเราไปซื้อแพงใช่ไหมเขาก็จะบอกว่าผสมนู่นผสมนี่ผสมนั่นใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเราซื้อที่ผสมแล้วมาเอาโอเคก็ใช้ได้ผมก็มีนะก็ซื้อมาใช้
ต้นทุน เออเออเออ ครับ อ่า
แบบวันไหนที่แบบขี้เกียจมานั่งเพาะเชื้อมาก
ครับ
แต่ถ้าเกิดปกติก็อะไรที่มันถูกแกบน้อยหน่อยอะไรเงี้ยขี้ไก่ก็ได้ขี้หมูก็ได้แล้วแต่ขี้วัวนมก็ได้อะไรเงี้ยครับ
อ่า ครับ อ่า
ก็ใส่ไปเรียกรากมาหน่อย
ครับ อ๋อ
แต่เราส่วนใหญ่เราจะเอาใบ ใบทุเรียนเนี่ย
ครับ
อาหารดีเลย เพราะเวลามันย่อยสลายเนี่ยทุกอย่างพืชทุกอย่างเวลามันย่อยสลายเสร็จปุ๊บเนี่ยมันกลายเป็นแร่ธาตุอาหารเนี่ยต้นไม้มันไม่รู้หรอกว่าเป็นใบอะไร
เอ้ยโอ้ยอันนี้แนวคิดตรงกันเลยเพราะว่า
เอาถูกถูกไหม
ถูกครับถูกถูก
เวลาทุกอย่างที่ย่อยสลายลงไปเนี่ยมันจะกลายเป็นแร่ธาตุ
ใช่
ใช่ไหมพอมันกลายเป็นแร่ธาตุเนี่ยมันไม่มีหรอกว่าไอ้นี่มันแร่ธาตุของมาจากไหนอะครับมันก็เลยมันสุดท้ายแล้วอะมันกินหมดแหละครับแค่อยู่ระยะเวลามันจะนานหน่อยแค่นั้นเองผมเนี่ยสี่ปีไม่เคยเอาออก
ใช่
ก็ดีด้วยเพราะเวลาเอาเราเอาไว้โคนเนี่ยก่อนฝนเนี่ยหญ้าตรงที่ใบมันทับเนี่ยมันจะไม่ขึ้น ลูกน้องเนี่ยจะตัดหญ้าแค่เฉพาะขอบนอกพอตัดแค่เฉพาะขอบนอกเนี่ย ใบเลื่อยตัดก็ไม่โดนราก ด้านในใช่ไหมเท่ากับต้นด้านในเนี่ยรากมันก็จะไม่เจ็บ
ใช่ ครับ
เวลาโดนฝนโดนความชื้นฟ้าปิดมันก็จะไม่เน่ามันได้เบิ้ลเท่าไปเลยแต่ถ้าเกิดคุณทำหญ้าเตียนไปเลยนะรากเจ็บพวกนี้รากตะขาบอยู่แล้วถ้ามันใกล้เกินนะ
ครับ
เวลารากตะขาบมันเน่ามันจะเน่าเยอะ
อืม
เชื้อมันจะเข้าเยอะ
ครับ
ครับมันก็มีโอกาสเป็นท็อปตอนช่วงหน้าฝนแล้วไปแสดงอาการตอนเรากักโศกครั้งแรกของปีหน้ามันจะไปออกตรงนั้นนะเหลืองยืนงงอยู่เนี่ยนะ
ครับ อืมเพราะนั้นคือเราอ่ะหนึ่งพยายามรักษาความสมบูรณ์ของใต้ทรงพุ่มอย่าไปรบกวนมัน
ใช่ พยายามรบกวนให้น้อยที่สุด
อ่า
ความเป็นกรดเป็นด่างให้ดีที่สุดเป็นกลางๆหน่อยแล้วแต่สภาพอากาศแล้วบอช่วงนี้ส่วนใหญ่ฟ้ามันจะปิดถ้าไปเล่นเคมีก็ต้องดูอากาศว่าแบบเฮ้ยอย่างช่วงนี้ฟ้าฝนมันจะทิ้งอาทิตย์กว่าเงี้ย
ครับ อืม อ่า ครับ
ผมถ้าจะลงเคมีผมก็ลงตอนนี้แต่พอดีใบมันออกมาสวยแล้ว มันใหญ่พอแล้วผมก็ไม่จำเป็น
ครับ เห็นด้วย
ไม่จำเป็น
อันนี้เมื่อกี้คุณแบงค์บอกว่าเวลาที่เราตัดหญ้า ปกติพี่ชอบทำเป็นสองขยักเนาะก็คือตอนที่เราตัดลูกแล้วเนาะแล้วเราอาจจะตัดหญ้ารอบหนึ่งช่วงนั้นอาจจะใส่พวกปุ๋ยอะไรก็ได้
ใช่อะไรก็ได้
แล้วเสร็จแล้วพอเราเราตัดแต่งกิ่งเนาะก็ถือโอกาสเอาไอ้ใบไม้อะไปปิดปุ๋ยไปเลย
ไปปิดไว้ใช่ครับ
แล้วไอ้ใบไม้เนี่ยจะได้ประโยชน์หนึ่งก็คือหญ้าไม่ขึ้นด้วยนะ
ใช่ครับแล้ว
สองปุ๋ยอะมันจะแบบว่าทำงานได้ดีนะ
มันจะค่อยๆปลดปล่อย
ใช่
ใช่ครับมันจะไปเรื่อยๆของมันแล้วก็ฝนน่ะมันมีไนโตรเจนอยู่แล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องอะไรมากมายอาจจะแบบช่วงจังหวะผมใช้อาศัยเน้นแต่งแต่งแรงก่อน
ครับ
เนี่ยครับใบผมมาเพราะแต่งแรงไอเสมอก็เพราะว่าแต่งแรงแต่งเยอะ ไม่เกี่ยวกับปุ๋ยเท่าไหร่หรอกครับไม่ค่อยมีอ่ะ
แต่มันเกี่ยวกับว่าดินดีไง
แต่ดินอ่ะอันนี้ต้องดินเป็นจุดเริ่มต้น
ก็คือ ครับ เมื่อเมื่อกี้ที่บอกว่าเราตัดลูกปุ๊บแล้วเราก็เอาปุ๋ยใครอยากใช้อินทรีย์เคมีใครอยากใช้มีขี้ไก่ดีๆก็จัดการไปเลย
ใช่ครับ
ถ้าถ้าขี้ไก่คุณแบงก์ก็มีการใช้พวกไตโคพวกบาซิลัสเข้าไปเพื่อให้จุลินทรีย์มันทำงานได้ดีขึ้น
ใช่ผมจะปล่อยทุกเดือน ผมจะปล่อยทุกเดือนตลอดทุกเดือน
ครับ
เพราะลองแล้วพอสองเดือนมันมันแผลเก่ามันเริ่มขึ้นแต่ถ้าเกิดเรา stable หน้าฝนเนี่ยทุกเดือนเดือนละครั้งเนี่ย
แผลไม่ปะทุเลยนะ
แห้งหายคาตาโดยที่ไม่ต้องไปทำแผล
อ่าอ่าอ่า ครับ
ไม่ต้องไปยุ่งกับมันเลยไม่ต้องไปอะไรเลยแต่เคมีห้ามใส่หาย
ครับ ครับเดี๋ยวลองนึกภาพตามนะครับตอนช่วงใบชุดแรกเนี่ยของที่คุณแบงค์เขาทำเนี่ยเขาก็ใส่ตัวปุ๋ยอินทรีย์นำไปก่อน แล้วก็เพื่อใช้มันเรียกรากเนาะ
ใช่ครับ
แล้วระหว่างช่วงที่รอเออระหว่างช่วง
ตอนปลายแล้ง
หน้าแล้งรอเรียกรากเนี่ย ก็เข้าสู่หน้าฝนไอ้ตัวใบที่ลงไปเนี่ยมันก็เริ่มย่อยสลายแล้ว
ใช่ครับ
ผ่านมาสักประมาณถ้าหนึ่งเดือนถึงหนึ่งเดือนครึ่งนะเราจะได้ใบชุดหนึ่งมา เต็มหรือไม่เต็มขึ้นอยู่ว่าดินเราดีไม่ดีถ้าดินเราดีเนี่ย
ใช่
แล้วก็ไอตัว ใบที่ตัดออกมานะมันผุได้ที่นะ
โอ้โหราก
เหมาะในการ
รากอลังการนะพอกลางฝนหน่อยปลายฝนรากนี่คือเต็มเต็มใบไปหมดเลยครับ
จริงจริงจริง ครับแล้วพี่เคยเก็บข้อมูลนะปรากฏว่า เวลาเราตัดแต่งหนักๆอ่ะโอ้ยกิ่งมันเยอะมากเลยนะคนจะบอกว่า
ใช่
คนจะบอกว่าเฮ้ยกิ่งเยอะงี้นะมันไม่มีประโยชน์หรอกปรากฏว่าผ่านไปสองเดือนนะมันยุบนะเหลือแค่ประมาณแค่นี้เอง
กิ่งเนี่ยมันทำให้ความแน่นของใบไม้เนี่ยมันไม่มากไปด้วย
ใช่มีอากาศไง
มันมีช่องว่างคือช่องว่างให้อากาศมันอยู่เนี่ยเชื้อก็จะยิ่งโตดี
ครับเอออันนี้เห็นด้วยเลย
ครับ แล้วเสร็จปุ๊บพอถึงเวลามันย่อยไปเนี่ยมันก็จะชิดของมันไปก็เรื่องของมันแล้วเราก็มีชุดใหม่มาทับอีกอยู่ดีมันจะเป็นวงจรตามธรรมชาติมันแล้วทำให้เราประหยัด
เออ ครับ แล้วพอมันยุบไปเหลือชั้นบางๆนะเราลองไปเปิดโคนดูนะโอ้โหจะเจอรากเพียบเลย
โอ้ รากเพียบ
แล้วดินเนี่ยใครที่บอกว่าดินคุณไม่ดีนะเดี๋ยวคุณจะเจอมหัศจรรย์คือดินมันจะเป็นสีดำเลยนะ
ดิน
เป็นเม็ดๆล้วนๆเลยอะ
ก็ อันนี้ผมเป็นดินมันปูก้นบ่อใช่ไหมครับผมใช้เวลาทำแบบนั้นน่ะ
เออเออเป็นสี
สองปีตอนนี้เป็นสีดำ
ครับ เออ พอเราไปเปิดดูหน้าดินนะหนึ่งเราจะเจอเฮ้ยดินจากดินมันปูอ่ะเป็นสี แดงๆสีเหลืองๆเนาะ
ใช่แต่ใช้เวลา
กลายเป็นสีดำแล้วชั้นของอินทรีย์วัตถุเนี่ยมันจะหนาขึ้นหนาขึ้น
หนาเลยครับหนาพอเกินพอเกินนิ้วปุ๊บนี่ทุเรียนงามแบบโห ทำยังไงก็งามปุ๋ยต้นพวกนี้ผมใช้โคกละสี่กำมือตลอดนะเคมีไม่เคยเกินเลยสี่กำมือตั้งแต่
ครับ เออ
ก่อนผลผลิตยันหลังผลผลิตเนี่ยผมสี่กำมือยาวตลอด ใช้น้อยครับประหยัดกว่า
แล้ว พอพี่ยามไปเก็บข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยพอชั้นอินทรีย์วัตถุมันหนาขึ้นมานะมันช่วยในการอุ้มน้ำดีๆจริงๆคือตอนเนี้ยคุยกับคุณหลุยก็คือว่าทุเรียนเนี่ยมันแทบจะต้องรดน้ำตลอดทั้งปีเนาะ
ใช่ครับ โอ้ มากๆเพราะว่าอากาศมันเนี่ยอย่างสมมติหน้าฝนปีนี้ปกติฟ้ามันจะปิดยาวหรือว่าแดดไม่ได้แรงขนาดนี้นี่เดินแล้วแสบเลย
ครับ เออ
และต่อไปอ่ะมันจะร้อนยิ่งกว่านี้เพราะฉะนั้นการคุมหน้าดินเนี่ยสำคัญมากดินคุณต้องแบบฟูพร้อมที่จะรักษาความชื้นได้ระยะยาวพอความชื้นในทรงพุ่มเพราะอย่าลืมมันเหมือนฟองน้ำ
ครับ ครับ
คุณยิ่งมีชั้นดินที่ดีมันเหมือนฟองน้ำคุณรดน้ำไปปุ๊บมันระเหยขึ้น
จริงครับ
มันช่วยได้ทั้งวันแต่ถ้าหน้าดินคุณแห้งเลย
ลองแล้ว
หนึ่งคือแตกรากขาดแล้วสองคุณเปลืองน้ำแน่นอนคุณต้องอัดจนระเบิดเลยแล้วระบบรากไม่ดีน้ำเยอะรากน้อยก็กินน้อยมันก็เป็นวงจรเดียวกันกลายเป็นเปลือง
ครับ อ่า อ่า